ไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับทำให้เบาใจ นะครับเบาใจ คนเราถ้าเบาใจแล้ว มันก็ไม่หนักใจนะครับชีวิตคนเราเนี่ย ควรจะอยู่ด้วยความเบาใจนะครับเบาใจได้ เพราะทุกอย่างเนี่ยที่มันหนักใจ มันเหนื่อยใจมันลำบากใจ เพราะว่า เราจม นะครับ จมมันไม่ลอยนะครับใจมันไม่ลอย ใจมันจมอยู่กับความพอใจ จมอยู่กับความไม่พอใจ ฉะนั้นการที่เรามีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ จะถอนความพอใจและความไม่พอใจนั้น เราก็ต้องไม่เที่ยงเกิดดับ นะครับ ไม่เที่ยงเกิดดับแล้ว เมื่อความพอใจและความไม่พอใจ ไม่เกิดขึ้น นะครับหรือเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ยมันจะเบาใจ ก็จะมีสติมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัว อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการที่เราจะละความพอใจและความไม่พอใจนั้นก็ละด้วยความ ไม่เที่ยงเกิดดับ นะครับเมื่อความไม่เที่ยงเกิดดับเต็มสมองเต็มใจเต็มความรู้สึก สติสัมปชัญญะ นะครับก็ตื่นรู้ทั่วพร้อมได้นะครับ <coughs> ฉะนั้น ความไม่เที่ยงเกิดดับจึงสามารถที่ป้องกัน แก้ไข ลบล้างคลี่คลาย คลายความพอใจและความไม่พอใจ ละความพอใจและความไม่พอใจ ป้องกันความพอใจและความไม่พอใจในโลกเสียได้ เราจะสังเกตว่าเมื่อเราภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ อยู่สม่ำเสมอ ความคิดนะที่จะไปจมอยู่กับความคิดจมอยู่กับอารมณ์ นะครับเรื่องต่างๆที่จะเอาจะได้จะมีจะเป็น มันก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไม่มีคำว่าไม่เที่ยงเกิดดับอยู่ในสมองในใจเลยเนี่ย มันก็จะมีแต่ความหลงนะครับหลง หลงในปฏิจจสมุปบาท นะครับหลงในไตรลักษณ์ หลงว่ามันเที่ยงหลงว่ามัน เกิดแล้วมันจะเป็นความสุข นะครับแต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เราคิดนั้นเขาเรียกว่ามโนไปนะครับ มโนไปตามความพอใจและความไม่พอใจ คนเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะอยู่กับความพอใจและความไม่พอใจตลอดวันเลย ขั้นเราก็ต้องถอนความพอใจและความไม่พอใจ ด้วยการภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ เพื่อจะได้มีสติสัมปชัญญะนะครับที่ได้มาจาก การภาวนานี้ มันจะทำให้เรานั้น ละคลายความพอใจและความไม่พอใจในโลกเสียได้ นะครับ แล้ว เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ มันก็จะมีสมาธิ มีปัญญา ไม่หมดปัญญาไม่เสียสมาธิ ดำเนินชีวิตอย่างไม่ขัดเคือง นะครับไม่หลง นะครับและไม่โลภ ในอะไรอะไร นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้อง มี การภาวนา ไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับ อยู่เป็นระยะเป็นระยะ นะครับหรือว่าตลอดเวลา ไม่เที่ยงเกิดดับนะครับมันจำเป็นต้องใช้มากกว่าลมหายใจ จำเป็นต้องใช้มากกว่าดินน้ำลมไฟอากาศ วิญญาณที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าเรากระหายเราก็ต้องการน้ำนะครับเราหิวเราต้องการข้าว หนาวลมหนาวเราร้อนต้องการเครื่องนุ่งห่ม เราต้องการหลบแดดหลบฝนที่อยู่อาศัยเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องการรักษาโรค แต่ว่าไม่เที่ยงเกิดดับเนี่ยเราต้องการมากกว่านั้น มากกว่าเงินทองมากกว่าข้าวของที่เราต้องซื้อต้องจ่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ท่องไม่เที่ยงเกิดดับให้เต็มบริบูรณ์เนี่ย สติสัมปชัญญะมันพร่อง ความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับก็เลยมีรูรั่ว มันก็จะจม นะครับจมไปกับความคิด จมไปกับอารมณ์จมไปกับความรู้สึก พอใจไม่พอใจดิ้นรนขวนขวาย เสียมากมายเพื่อที่จะเอาความพอใจและความไม่พอใจนั้น ฉะนั้นเราก็เลยภาวนานะครับภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ นะครับไม่เที่ยงเกิดดับ เป็นระยะเป็นระยะไว้ ไม่เที่ยงเกิดดับตลอดเวลานะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว เป็นธรรมดาเองนะครับถ้าเรา มัว วอกแวกหวั่นไหววุ่นวายไปกับความพอใจไม่พอใจหรือว่าเพลิน ไปกับความพอใจไม่พอใจเนี่ย เราก็จะจมอยู่กับอกุศลความเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน นะครับความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาความยินดียินร้ายความสุขความทุกข์ ซึ่งอาการเหล่านี้มันทำให้เรานั้น เสียบุญนะครับหมดบุญ ฉะนั้นเราก็เลยต้องการจะอยู่ได้บุญได้นะก็ต้องอาศัยภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ บุญจะได้ไม่พร่องนะครับบุญจะได้ไม่หมด ไม่อย่างนั้นแล้วมันหมดบุญนะครับก็จะอยู่ด้วยความยากลำบากทุลักทุเล นะครับ อดอยากลำบากขาดแคลนปัจจัยสี่ปัจจัยห้า เพราะว่าบุญมันหมดบุญหมดเพราะไปอยู่กับความคิด นะครับไปอยู่กับความคิดอยู่กับอารมณ์อยู่กับความรู้สึกจมแช่หมกมุ่น ฉะนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มบุญ นะครับโดยการภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ เมื่อบุญมากบุญเยอะนะครับก็สามารถที่จะเอาบุญไปใช้ในชีวิตประจำวัน พออยู่พอกินพอใช้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วมันขาดแคลนนะครับ ทุกข์ยากลำบาก นะครับเพราะว่าชีวิตหมกมุ่นแต่ความคิด หมกมุ่นแต่ความพอใจไม่พอใจ อยู่ตลอดเวลา ชีวิตก็เลย จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะไปจะมาจะอยู่ ก็ไม่ราบรื่นไม่สะดวกไม่สบาย ฉะนั้นการภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ อยู่สม่ำเสมอเป็นการเพิ่มบุญ นะครับรักษาบุญให้อยู่ในระดับที่ พอดี นะครับพอดีและมากพอที่จะ ทำการให้การดำรงชีวิตอยู่นั้น เรียบง่ายสะดวกสบายมีความสุขอิสระ นะครับต้องการสิ่งใดปัญหาสิ่งใดก็สำเร็จสมหวัง ฉะนั้นการเพิ่มบุญ นะครับด้วยการภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับเป็นการเพิ่มบุญก่อนที่บุญมันจะหมดบุญจะลดน้อยถอยลง นะครับคนเราถ้าหมดบุญแล้วมันก็ เริ่มจะเสียศูนย์นะครับเริ่มจะอาการไม่ดี นะครับขาดสติเสียสมาธิหมดปัญญาจะหาอยู่หากินหาใช้ยาใจนี่ ไม่พอนะครับเพราะว่า บุญมันหมดนะครับมีแต่กรรมคือคิดอยู่ตลอดเวลาพอใจไม่พอใจ อย่างเงี้ยคิดอารมณ์ก็พอใจพอใจความรู้สึกก็พอใจพอใจ ทุกสัมผัสมีแต่ความพอใจพอใจตลอดเวลาบุญก็เลยล่อยหลอนะล่วงโรยไป ฉะนั้นต้องเพิ่มบุญเพิ่มบุญเพิ่มบารมีเพิ่มวาสนาเพิ่มดวงชะตา นะครับให้โชคดีวาสนาดีบารมีดี นะครับก็เลยภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ เพื่อเป็นการเพิ่มบุญ นะครับเมื่อเพิ่มบุญบาปน้อยนะครับไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่าน กับความพอใจไม่พอใจกับความคิดคำพูดการกระทำการรับรู้รับทราบรับฟัง โดยการดูฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัส จากภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน ฉะนั้นก็ต้องเพิ่มบุญนะครับเพราะว่าเราใช้ ความคิด ใช้คำพูดใช้การกระทำใช้ตาดูหูฟังดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส นะครับรับจำคิดรู้อยู่ตลอดเวลา บุญก็หมดเหมือนมีเงินแล้วใช้ไปสารพัดจะใช้ก็ไม่พอใช้ ทีนี้บุญ เป็นเครื่องที่เราต้องใช้ตลอดเวลาไม่ว่าการดูการฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัสคิดพูดทำเนี่ย รับจำคิดรู้เนี่ยถ้าไม่มีบุญคือความไม่เที่ยงเกิดดับเนี่ย มันก็จะมีกรรมแทน เหมือนคนไม่มีเงินต้องกินต้องใช้ก็ต้องเป็นหนี้แทนนะครับต้องไปหยิบยืมเข้ามาใช้ ซึ่งก็เกิดจากการมีกรรม การมีกรรมก็คือการมีความพอใจพอใจตลอดเวลานั่นเอง ฉะนั้นเราก็ต้องมีบุญเป็นของตัวเองไม่ต้องอาศัยบุญผู้อื่นไม่ต้องอาศัยกรรม ผู้อื่นฉะนั้น เราก็ต้องภาวนาเอาบุญเยอะๆนะครับไม่เที่ยงเกิดดับไม่เที่ยงเกิดดับนะครับเป็นการเพิ่มบุญตลอดเวลาตลอดวันตลอดคืน เพราะว่าเราต้องใช้ตลอด ตั้งแต่หลับจนตื่นตื่นจนหลับ นะครับในความฝันในความเป็นจริงเนี่ย เราต้องใช้บุญ ก็ภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับเมื่อใช้บุญแล้วกรรมก็เป็นอันหมดไปนะครับบุญก็เจริญงอกงาม ท่านจำเป็นต้องมีบุญโดยการภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับเป็นการเพิ่มบุญอย่างรวดเร็ว ชาร์จบุญนะครับได้เต็มไวนะครับภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ กรรมก็จะหมดไปไวนะครับกรรมก็จะล่อยหลอไปก็จะใช้ชีวิตอย่างไร้ปัญหาไร้อุปสรรคนะครับไร้ภาระปัญหาและความกังวลและความเครียด ความหนักความเหนื่อยความท้อความเบื่อหน่ายความทุกข์ทรมานก็จะหมดไป เหลือแต่ความสะดวกสบายความสุขอิสระอิ่มกายอิ่มใจสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจ ด้วยการภาวนาเพิ่มบุญนะครับไม่เที่ยงเกิดดับนะครับเพิ่มบุญโดยการไม่เที่ยงเกิดดับ ภาวนา เพิ่มบุญโดยการภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับเป็นการเพิ่มบุญให้กับชีวิต ให้กับตัวเราเองและผู้อื่น เพราะบุญเท่านั้นจะทำให้เราอยู่อย่างสุขเย็นสุขสบายสุขสงบสุขอิสระ อยู่อย่างหมดเวรหมดภัย หมดเจ้ากรรมนายเวรหมดมาร หมดอุปสรรคในชีวิต นะครับ ประสบสิ่งที่รักที่เจริญใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสำเร็จสมหวังทุกสิ่งสมปรารถนานะครับ ภาวนา ไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับ เราภาวนาได้ตลอดวันตลอดคืน ไม่ว่าเราทำกิจธุระอันใดอยู่ไปไหนมาไหนทำอะไรอยู่เฉยๆทำงานทำการก็ภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับได้ตลอดเวลานะครับเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลเพิ่มวาสนาบารมีให้กับตัวเอง นะครับ ให้กับลูกหลานญาติพี่น้องคนรักสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีส่วนในบุญกุศลเหล่านั้นนะครับ ไม่เที่ยงเกิดดับนะครับเพิ่มบุญไม่เที่ยงเกิดดับภาวนาเพิ่มบุญไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่เที่ยงเกิดดับเป็นการเพิ่มบุญนะครับอย่าลืมบุญจากการภาวนาบุญจะฉับพลันฉับ พลันนะครับสำเร็จประโยชน์ ภาวนาไม่เที่ยงเกิดดับไม่เที่ยงเกิดดับโดยเร็วนะครับจะได้ใช้บุญได้ทันนะครับ ไม่เที่ยงเกิดดับไม่เที่ยงเกิดดับนะครับ